ปังเวอร์ เบิร์ด ธงไชย จับคู่สี่สาว ปุ๊ ติ๊นา ใหม่ลีเดีย ในคอนเสิร์ต ขนนกกับดอกไม้ หลังโคจรกลับมาพบกันอีกครั้งในซิงเกิลใหม่ เราคงจะได้พบกันของคู่จิ้นในตำนานระหว่างซุปเปอร์สตาร์ตลอดกาล เบิร์ด ธงไชย แม็กอินไตและปุ๊อัญชลี จงคดีกิจจนเกิดกระแสเรียกร้องอยากให้คู่จิ้นในความทรงจำกลับมามีคอนเสิร์ตร่วมกัน ล่าสุด GMM Music จัดตามคำเรียกร้องให้แฟนๆ fulfill กับเปิดตัวคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่ ขนนกกับดอกไม้ ตอน Dream for Love จัดขึ้นวันเสาร์ที่วันที่ 23 พฤศจิกายน เวลา 19 นาฬิกา และวันอาทิตย์ที่วันที่ 24 พฤศจิกายน เวลา 17 นาฬิกา ณ Impact Arena เมืองทองธานี พร้อมสร้างปรากฏการณ์ดูเอตเพลงรักครั้งใหม่ระหว่าง เบิร์ด ธงไชยที่มาจับคู่ดูโอกับ 4 ศิลปินสาวอาทิ คู่จิ้นหนึ่งเดียวคนนี้ เบิร์ดปุ๊อัญชลี คู่จึ้งประวัติศาสตร์ เบิร์ดคริสติน่า คู่จอยสุดฤทธิ์สุดเดช เบิร์ดใหม่ และคู่จี๊ดน้องเล็กพริกขี้หนู เบิร์ดลีเดีย สรันรัตน์และปล่อยเพลงและมิวสิกวิดีโอ รักเธอเท่าไหร่ เพลงใหม่เพลงพิเศษสำหรับคอนเสิร์ตในครั้งนี้ที่ทั้ง 5 ศิลปินร่วมร้องด้วยกัน ศิลปินที่ร่วมในโปรเจกต์ต่างเผยความรู้สึกถึงคอนเสิร์ตนี้ว่า เริ่มจากเบิร์ด ธงไชย ปีนี้มีโปรเจกต์พิเศษนั่นคือมีคอนเสิร์ตที่เรารอกัน เป็นคอนเสิร์ตขนนกกับดอกไม้ Dream for Love และครั้งนี้มีน้องๆมาช่วยกันอีกด้วย พระเอกของงานนี้นั่นก็คือการ duet กัน การร้องเพลงคู่กันแล้วมาเจอกัน 23-24 พฤศจิกายนนี้ ส่วนปูอัญชลี พี่ปูว่าเป็นคอนเสิร์ตที่จะสร้างความสุขให้คนไทยทุกคน ก็คิดว่าทุกคนรอคอยเราต้องเจอกันค่ะ ใหม่เจริญปุระสำหรับใหม่เองก็ต้องคิดถึงอยู่แล้ว ยิ่งถ้าเราเป็นแฟนคลับของขนนกเองก็ดี หรือแม้กระทั่งเราเป็นแฟนคลับของพี่เบิร์ด และวันนี้ก็มีอะไรที่พิเศษมากกว่าขนนกปกติด้วย แอบดีใจแทนแฟนๆที่จะได้ชมกันมีทั้งพี่ปุ๊พี่ตินาและลีเดียน้องใหม่แกะกล่องเลย ตินาคริสติน่าเป็นครั้งที่พิเศษมากๆอีกครั้งหนึ่งที่ได้มาทำงานร่วมกันกับทุกคนที่น่ารักตรงนี้ ตินาก็ไม่อยากให้พลาดกันเลย เชื่อว่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่จะแฟนๆจะกลับบ้านนอนหลับฝันดีกันค่ะ ปิดท้ายลีเดียสรันรัตน์ดีใจมากๆสุดๆไปเลยเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตรู้สึกถูกหวยมากเลย โชคดีมากเลยที่ครั้งหนึ่งได้มีโอกาสและรู้สึกเป็นเกียรติและภูมิใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตนี้ อยากให้ทุกคนรีบกดบัตรมาดูโชว์ของเรากันค่ะ สำหรับคอนเสิร์ตขนนกกับดอกไม้ ตอน Dream for Love เปิดจำหน่ายบัตร Early Bird วันที่ 26 กรกฎาคมนี้เวลา 10 นาฬิกาและเปิดทั่วไปวันที่ 1 สิงหาคมได้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส All Ticket ใน 7 ELEVEN ทุกสาขาทั่วประเทศและที่ www.allticket.com ติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook เบิร์ด ธงไชย